สวัสดีคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pocket Incoming กับ ThipZester นั่นเองนะคะตอนนี้เราก็อยู่ใน ไอ ดี ของพี่เหมือนเดิมนั่นเอง ก็ต่อจากคลิปที่แล้วก็คือจะพามาดูการต่อสู้เนาะโหมด Indigo นะคะต่อสู้ในเซิร์ฟนั่นเองเนาะก็เป็นกลุ่ม B หรือกลุ่ม B นั่นเองนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปต่อสู้ของกลุ่ม A นะคะหรือกลุ่ม A เนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนะคะ playlist การต่อสู้ได้เลยเนาะเราแยกเป็น playlist ไว้แล้วนั่นเองเนาะก็เลื่อนๆหาดูกันได้นะคะหรือคลิปอื่นๆเกี่ยวกับคลิปนี้ก็กดลิงก์ใต้คลิปกดดู playlist ต่างๆได้เลยนะคะทุกคนก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะการต่อสู้ของกลุ่ม B เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างตัวไหนจะสุดจะโหดบ้างนั่นเองนะคะไปดูกันเลยนี่เลยนะคะสำหรับกลุ่ม B นั่นเองก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามคู่ด้วยกันนะคะแต่ละคู่เนี่ยเขาจะลงแค่สามตัวเนาะสามตัวแต่ว่าการต่อสู้เนี่ยจะตีแบบหนึ่งหนึ่งนะคะไม่ได้ตีแบบเป็นทีมนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่คู่แรกก่อนคู่แรกเริ่มจากซ้ายมือเลยแล้วกันนะฮะซ้ายมือด้านบนเนี่ยก็อยู่เซิร์ฟเจ็ดแปดเก้านะคะทุกคนเจ็ดแปดเก้าแล้วก็แพ้ไปนะฮะแพ้ไปนั่นเองมาดูกันว่าเขาใช้ตัวไหนลงบ้างตัวที่เขาใช้ลงเนี่ยก็จะเป็นตัวด้านล่างสุดนะอ่าด้านล่างสุดตรงนี้นะคะมีอยู่สามตัวด้วยกันนะคะมาเริ่มที่ตัวแรกนะฮะตัวแรกก็จะเป็นลูนาร่าแปดดาวนั่นเองพลังอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นสองร้อยสิบเก้า นั่นเองตัวที่สองจะเป็นมาเกียน่าสี่ดาวนั่นเองนะพลังอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบห้า ตัวสุดท้ายจะเป็นหมาโล่นะคะแปดดาวก็พลังอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองนะฮะทุกคนสำหรับสามตัวที่เขาใช้ลงนั่นเองแต่ว่าแพ้ไปนะก็มาดูคนที่สองนะคะคนนี้กันคนนี้เนี่ยโอ้โหเขาสุดที่หมาดาบนะคะทุกคนหมาดาบคือเป็นตัวที่ใหม่ที่สุดณตอนนี้แล้วนะเออตัวล่าสุดนะคะใหม่ล่าสุดเลยนะคะของหมาดาบนั่นเองนะคะในอนาคตก็จะมีตัวใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองเนาะก็สำหรับใครที่อยากได้ตัวใหม่ๆเนี่ยก็ดองเพชรรอไว้แล้วกันนะคะทุกคนพอตู้มาเนี่ยก็ค่อยกดได้เลยนะมาเริ่มที่ตัวแรกตัวแรกเขาจะใช้เป็นหมาดาบนั่นเองนะคะทุกคนก็อยู่ที่สิบดาวนะคะทุกคนโอ้โหอัพไปเยอะมากสิบดาวนะคะพลังอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ก็ห่างกันไม่เยอะกับหมาโล่ของคนแรกเมื่อกี้นะคะทุกคนแต่ว่าน่าจะสุดน่าโดนเลยก็ตัวที่สองจะเป็นเมกาเซอร์ไนท์ไชนี่นั่นเองนะ สองแสนเก้าพันสิบ นั่นเองตัวที่สามหรือตัวสุดท้ายเนี่ยจะใช้เป็นมิวออริจินสี่ดาวนะคะทุกคน หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบหก นั่นเองนะคะสำหรับสองคนนี้นะพลังก็ใกล้ๆเคียงกันแต่ว่าอ่าเรื่องของตัว พลังที่เยอะที่สุดสามตัวนี้เนี่ยก็คือมีหมาดาบ อ่า แล้วก็ตัวคนข้างบนเนี่ยก็คือหมาโล่พลังสามแสนนิดๆนะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าสองคนนี้เนี่ยแพ้ยังไงบ้าง ใครคนที่ชนะเนี่ยตัวไหนที่แบบยืนได้สุดในคู่นี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ นี่เลยนะคะสำหรับการลงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว หมาดาบตีทีเดียวร่วงอ่ะ เอ้ย โหดจังหมาดาบ โอ้ย ใครที่อยากได้ก็เก็บเพชรรอเลยนะทุกคน เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยมันจะมาลงมาตู้ข้างล่างแล้วนะ ตอนที่มันมาครั้งแรกเนี่ยมันจะอยู่ตู้ประมูลเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาตู้ข้างล่างแล้วนะคะ เฮ้ย แต่แพ้นะ แพ้หมาโล่นะคะทุกคนเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ย ตอนแรกนึกว่ามันจะเก็บเรียบนะสำหรับหมาดาบ แต่เก็บแค่ลูนาร่ากับแมเกน่าไปนะฮะหมาดาบเนาะ อันนี้ก็คือหมาโล่เก็บหมาดาบไปแล้วก็หมาโล่มาเจอกับเมกาสไนชายนี่นะฮะ เดี๋ยวดูกันว่าใครจะแน่กว่ากันนะ เฮ้ย ตอนแรกนึกว่าจะเก็บสามตัวรวดเลยนะฮะ ผิดคาด เฮ้ย หมาโล่ยังไง จะแพ้เมกาสไนชายนี่ไหมนะฮะ แต่ยอมรับว่าหมาโล่นี่ถึกมากนะ โคตรถึกเลยอะ คือเลือดแบบจะหมดอยู่แล้วมันยังก็ยังเด้งขึ้นมาได้นะฮะทุกคน เนี่ย เอ้ย อุ้ย ตกใจหมดนึกว่าเมกาสไนหายไปแล้วนะ เอาแล้วยังไงตีไป ปึ๊บ ตีอีกทีนึง เอ้ย บวกสองคูณสองไปแล้วกันนะฮะ ปึ๊บ ไม่หาย โอ้โห ยื้อนานมากนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราไม่ต้องไปแบบลุ้นในคู่สุดท้ายนะ เหล่าคู่ที่สามที่แบบเขาชนะกันเนี่ย โอ้โห ตัวไหนที่จะสุดกันบ้างนะฮะ ปั๊บ โอ้โห ถึกโคตรถึกเลย สปาเซนต้านะฮะ หรือมาโลนั่นเอง โอ้โห โอ้โห ยังไง ปั๊บ เฮ้ย เมกาสไนชายนี่ โอ้โห เก็บ เก็บหมาโล่ไว้ได้นะฮะ สำหรับเมกาสไนชายนี่นั่นเองนะฮะทุกคน โอ้โห มาดูคู่ที่สองกันต่อนะฮะ คู่ที่สองดาโกลีนะฮะ นี่ คนนี้ คนนี้คุ้นๆเหมือนกรุ๊ป เอ เลยนะ ก็มา เดี๋ยวเขาใช้ตัวไหนลงบ้าง ก็จะมีวิตินี่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะฮะ สี่ดาว แล้วก็มิวออริจินนะฮะ สี่ดาวนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตัวสุดท้ายจะเป็น อ่า เมกาบันเกราชานีนั่นเองนะฮะ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าร้อยเก้าสิบสาม นั่นเอง มาดู คนที่สองของคู่ที่สองกันนะฮะ ก็คือเนคอสมาสี่ดาวนะคะหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็เมกาบันกิราชายนี่สี่ดาวพร้อม skin ด้วยนะคะหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบหกแล้วก็หมาโล่สี่ดาวโอ้โหหมาโล่สี่ดาวแต่พลังไปเยอะมากนะคะสองแสนหกหมื่นห้าร้อยสามสิบแปดนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคู่นี้นั่นเอง แต่ดาโกรีเนี่ยคือชนะไปนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่การลงนะฮะ ไปดูว่าใครจะชนะ ปึ๊บ โอ้เนเนคอสตีสามทีรวด โอ้โห แต่หลังๆมานี่คอสมามันเริ่มลงๆไปแล้วนะคะ เพราะว่าตัวใหม่มันเพิ่มแบบ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ตัวเก่าๆมันก็จะ drop ๆลงไปนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะสำหรับเนคอสมาของพี่ก็เล่นอยู่ เพราะไม่รู้แบบจะเอาตัวไหนมาแทนเลย <laughs> เพชรก็เริ่มหายากนะฮะ อันนี้เนคอส ตายไปแล้วนะ เรียบร้อยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาเจอกับเมกามันกราชายนี่กับ อ่า เจ้าตัวมิวออริจินนั่นเองนะ พร้อม skin ด้วยอ่ะเมกามันกราชายนี่ แล้ว skin นี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะฮะ ก็กดลิงก์ใต้คลิป playlist รีวิว skin ได้นะฮะทุกคน เฮ้ยปึ๊บ ดูว่าใครจะแน่ นี่ เนี่ยชอบโลมันแฮะ โลมันแบบเท่ดี <laughs> สีสันแบบ โอ้โห เท่มากนะฮะทุกคน ปึ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มิวออริจินใส่แอปเปิลมานะฮะ มันก็จะเด้งเลือดรัวๆ ระหว่างการต่อสู้เนี่ยก็จะเด้งเลือดเพิ่มมาเรื่อยๆนะ โอ้ เฮ้ย มิวออริจินชนะเมกามันกิระชนี่ไปนะฮะทุกคน ดูจะเก็บเรียบสามไหม เนี่ยมันโกงตรงก๊อปล่างนี่แหละนะฮะ ก๊อปปุ๊บมันก็จะทั้ง skill ทั้งที่มันก็ไปหมดเลยนะ ก็จะเป็นของตัวนั้นๆที่มันก๊อปเลยนะฮะ อ่า มาโลใส่แอปเปิลมิวออริจินใส่แอปเปิลนะฮะปะทะกันนะสำหรับอาวุธ <laughs> นี่ ต่างคนต่างเด้งเลือดนะ มาดูกัน ปึ๊บ ปึ๊บ มันมีสิบ turn นะคะทุกคนการต่อสู้โหมด Indigo ตรงนี้เนาะ สิบ turn ถ้าครบสิบ turn แล้วยังไม่มีใครตายเนี่ย มันก็จะวัดจากที่เลือดนะคะ ใครเลือดเหลือเยอะกว่าก็ชนะไปนั่นเอง โอ้โห เอาไม่ลงอ่ะ ถ้าใส่แอปเปิลมานี่คือแบบเด้งเลือด เรื่อยๆนะฮะ ปั๊บ ปั๊บ <laughs> ตี หมาโลตีไม่ลดเลยอะ มิวออริจินตีหมาโลไม่ลดเลย แต่มิวเนี่ยเลือดแบบ จะตายจะตายแล้วมันก็เด้งมาอยู่นะ นี่ขอบล่างไป ยังไงปึ๊บ รอบที่สิบ turn สิบนะ มาดูกัน นี่มิวออริจินเลือดเหลือน้อยกว่ามาโลนะคะ ก็เลยแพ้ไปเนาะ อันนี้ตัวสุดท้ายกับตัวสุดท้ายนะคะ เมกาเบงลาชายนี่ปะทะ หมาโลนั่นเอง ถึกกับถึกมาดูว่าใครจะแน่กว่ากันนะ แอปเปิลหมาโลแอปเปิลกับเมกาเบงกลัสไม่เห็นอาวุธนะ ไม่แน่ใจเขาใส่อะไรมานะคะ มันไม่เด้งเรื่องของอาวุธมาให้เนาะ ปั๊บ เฮ้ย โอ้ย ตกใจหมดนึกว่าตายไปแล้วนะ น่าจะครบสิบ turn แน่เลย มันถึกโคตรเลยอะ ปั๊บ ตีไป ตี อันตี อ่า มา รอบที่เก้าแล้ว <laughs> โอ้โห เอาไม่ลงจริงอะ เนี่ย ถ้าเป็นตัว damage กับตัวถึกมันก็จะวันนี้กว่านะฮะทุกคน นี่เมกาบังลาชายนี่ชนะไปนะฮะทุกคน เรามาดูกันที่คู่สุดท้ายกันเลยนะฮะ ของกรุ๊ป B นั่นเองเนาะ แล้วก็ลีกับเลนะฮะทุกคน มาดู เขาจะใช้เป็นหมาโลนะคะ สี่ดาว สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็เดียก้า แปดดาวนะคะ สองแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบสอง แล้วก็มีกิราติน่านะคะ เก้าดาวนั่นเองเนาะ อยู่ที่พลังนะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วฝั่งของเลเนี่ย เลเนี่ยใช้เป็นเมกาเอลูเรโดไชนี่นะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบสี่ หกดาวนะ แล้วก็เซอร์เนอัส หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด สี่ดาว แล้วก็หมาโล่ ห้าดาวนะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าตัวไหนจะเก่งที่สุดในคู่นี้นั่นเองนะฮะ ไปดูกัน นี่ คู่แรกจะเป็นเมกาเอลูเรโดไชนี่กับหมาโล่นั่นเองนะฮะ เอาดูว่าตัวไหนจะแน่กว่ากันนะ คือสองตัวนี้คือยอดนิยมนะ คือคนเล่นเยอะนะฮะ เนี่ยมาโลจะถือ แต่อาวุธไม่เห็นนะฮะ ไม่รู้ว่าใส่อะไรมา เพราะมันไม่เด้งเนาะ บางตัวเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาแบบระหว่างการต่อสู้มันจะเด้งแบบเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นรูปของแบบ อาวุธมาให้นั่นเอง ปึ๊บ จะถึกอะไรขนาดนั้นนะมาโล ดูดิเลือดแบบไม่มีแล้วอะ ปึ๊บ ต้องเอาล่วงแล้วล่วง ไม่หายแฮะ โอ้โห โลมันป้องกันอยู่นะฮะ โอ้โหตีแทบตายก็ไม่ร่วงนะ แต่เลือดเมกาเอรูเรโดคือไม่ลดเลยอ่ะทุกคน เอายังไง จะได้ ulti แล้วนั่นน่ะ หมาโล ulti มานะปึ๊บ อ่ะไม่ลดเลย สุดจริงค่ะเลือดไม่ลดอ่ะ ตีแทบไม่เข้าอะเมกาเอรูเรโดตีหมาโล เรียบร้อยเมกาเอรูเรโดชนะไปนั่นเอง มาเจอกับเดียการบ้างนะคะตัวที่สองของดาโกรีนะ มา ปึ๊บ ulti น่าจะล่วงอ่ะเดียการนะเห็นไหม ล่วง เฮ้ยอย่าบอกนะเมกาเอรูเรโดเก็บเรียบสามตัว ปึ๊บ นี่โอ้โห ชนะไป สุดยอดเฮ้ยเมกาเอรูเรโดสุดจริงๆนะทุกคน เนี่ยโอ้โหตอนแรกนึกว่าแบบแต่ก็สุดกว่าหมาดาบอีกนะ หมาดาบเก็บไปแค่สองตัวแต่หมาดาบแพ้หมาโล่นะฮะแต่อันนี้คือเมกาเอรูเรโดคือแบบเก็บเรียบสามตัวเก็บหมาโล่ได้ด้วยนะก็มานี้แล้วกันนะคะสำหรับการต่อสู้เนาะในเรื่องของโหมด Indigo ในเซิร์ฟนั่นเองนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยหากใครอยากดูคลิปอื่นๆเกี่ยวกับเกมนี้ก็กดลิงก์ใต้คลิป playlist อื่นๆแยกไว้อยู่นะคะตรงใต้คลิปเลยเลื่อนหาดูกันได้นะคะสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ